ก็คือวันเนี้ย ผมดูเอิ่มอันนี้อยู่ ก็คือเป็นชุมชนที่เอาไว้โพสต์รูปพี่กบเล่นหลามนะ อันนี้นะไอ้โพสต์นี้นะของพี่เขา ของคนอันนี้นะ มีเม้นว่ารวมด้วยในชาติไทยกูคุณผัดผัดนะครับสามสามหกนะครับ คนนี้นะ กูไม่ต่อผมก็ผมก็พิมพ์ไปนะครับ แสดงว่าไม่รักชาติ เนี่ยเนี่ยดูไอ้นี่ดิไอ้ผัดผัดนะครับ โอ้โห ไม่รักชาติจริงๆนะเหมือนเป็นเขมรอพยพยังไงไม่รู้อะคนเนี้ย ดูยังไงก็ไม่รักชาติอะ คนนี้ครับคุณยูโรนะครับ ถูกนะครับอ่า โอ้ยดิ คือมันเม้นแบบเม้นด่าซะเยอะเลยนะ ผัดผัดนะครับ อันนี้อันนี้มันมีมีไหมเนี่ย โอ้นี่ไงโอ้นี่ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ เออมีมันมีปัญญาไหมวะ ไอ้ผัดผัดนะไอ้ห่านี่นะ อันนี้คืออะไรมันมันโอ้ มันทุกครั้งเลยไอ้ผัดผัดเนี่ย โอ้ โห ผัดผัดนะครับ ผัดผัดคนบ้านะครับอันไอ้มันมีอันไหนถ้ามันมีคอมเมนต์ก็คือ อันนี้นะ อันนี้อะไรท้องฟ้า ไม่มี ผมจะตรวจสอบนะครับอยากได้ Robux รถถอย รถถอยผมขอผมขอผมขออันนี้หน่อยไล่รถถอยนะครับเอารถถอยไปก่อน จะเอาไปทำมันนั้นจริงๆดิไม่นะ เฮ้ย โอ้ภาพแตกมากเลย โกการ์เด้นนะครับโกการ์เด้น วันพระจันทร์สีเลือดนะครับ อัปเดตนะ ผมผมตั้งใจมาดูไอ้เม้นเม้นไอ้ผัดผัดนะครับ ไม่มี โอเคมีไหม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 ไม่มีเจ้าขี้ไก่ อืมไม่มีว่ะ เออ ไม่มี ต้องดูทุกอันนะเพราะว่า เผื่อมันจะมี มันจะมีเผื่อมันจะมี อันนี้ ไม่มี โอเคไม่มี มีสิบเก้าเมตรเดี๋ยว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 มันไปในอีกสองเมตรนะศูนย์ ไม่นะ ส่วนใหญ่จะมีแต่คนโพสต์โกการ์เด้นนะ อะไรวะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรหรอกนะ ดูแล้วเนี่ย ไม่มีนี่ ไม่มีอะไรที่นะ พิมพ์มั่วนะเนี่ย มันหนึ่งมีแค่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือผมจะมาดูแค่ไอ้ผัดๆนะ แต่ทำไมผมเจอแค่อันเนี้ยอยากเล่น Free Fire เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมมาเจอละ ไอ้ดูดิไม่รักชาติจริงๆนะ คือแบบมันไม่รักชาติอะเข้าใจปะ มันแบบมันเม้นด่าไปทั่วในอันนี้เลยเว้ย มันป่วนคนอื่นอะอันนี้มันทำไมไม่โหลดวะ ฮะ อะไรวะเนี่ย นะครับคนครูคิดนะครับ อืม เห็นแล้วเนี่ย ดูก็คือแบบ เป็นคนไม่รักชาติจริงๆนะ ดูดิ จะ dislike มันกันนะเอ้ dislike เลย เนี่ยเออ กูไม่ต่อเปล่าเปล่า ไม่รักชาตินะครับคนนี้ไม่รักชาติจริงๆนะครับ คนนี้ไม่รักชาตินะครับ นี่นะ ไม่รักชาตินะครับไปต่อนะครับเออ คุณรู้จักประเทศไทยไหม ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเขมรนะเว้ย มาด่าอย่างนี้ไม่ได้ ได้เวลาใช้สีแล้วสินะ แบนมันซะ เฮ้อเฮ้อ แค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดลงแล้วสินะ โอ๊บโอ๊บโอ๊บโอเค อันนี้นะครับคนกากนะครับผมจะรายงานไปแล้วกัน จะทำเสียงอันตราย เรียบร้อย รายงานไปแล้วเรียบร้อย แค่นี้นะ